ไปทำจมูกมา ตัวที่เมื่อกี้หลีพูดถึงไอตัวตู้เนี่ยค่ะเป็นตู้อินฟราเรด มันสามารถที่จะเอาสารโลหะที่อยู่ในร่างกายเรา ออกไปเป็นตู้อินฟราเรด สามารถที่จะเอาสารโลหะหนักออกจากร่างกาย อันนี้เพื่อไม่ให้ความร้อนออก และตัวเราก็ไม่เจ็บซิปตรงนี้ใช่ไหมคอไม่เจ็บซิปตัวนี้บอกเลยว่า ถ้าเข้าทุกวันหลีเคยลองแล้ว อาทิตย์หนึ่ง น้ำหนักลงกิโล ชัวร์ชัวร์โดยที่กำลังกายไม่ได้ออก เขาให้เราเนี่ยตรงนี้มันจะออกเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจุดต่างๆมันอยู่ที่ฝ่าเท้าเขาจะตรวจร่างกายเราเช่นถ้าเรามีปัญหาตับจะฉีดน้ำตรงไหนมีปัญหามดลูกจะฉีดที่ไหนตัวนี้ก็จะสามารถทำให้ขับของเสียออกได้เลยนี่แหละค่ะสุดยอดที่เขาบอกว่า10 ล้านของหรีดอยู่ที่ไหนอยู่บนห้องแถวๆนี้แหละค่ะ10